ค่ะมื้อนี้
ไม่เอาไก่ทอดเหรอ
ตอนนี้เวียนเทียนแล้วแล้ว สาธุชนคนใจบุญออกมาพากันมากินข้าวอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้องคะ สาธุชนคนใจบุญ ชาว
เขาบังคับให้ซอย
เมืองฮานโนฟาค่ะพี่น้อง
เอาไปซิม ตักแล้ว
มานั่งกินข้าวกันเป็นแถว
ขายคือเท่าไหร่ บ่ขายเอาให้
อันนี้คุณพี่โอคุณ
เขาเอาอ๋อมันเป็นปลาขาวเออ
คุณพี่ คุณพี่เดือน คุณพี่เดือน คุณพี่เดือนเพิ่นแต่งตัวสวย้มากทำบุญ
โอ ย อืม ถุงสิบบาท
ทำบุญทำกุศล
เออเดี๋ยวมันสิมาออกพรรษา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำ YouTube เพื่อให้ลูกหลานบ้านเฮาได้ดู
เดือนดารานะคะ
ลูกหลาน ลูกหลานบ้านเฮาว่าหมู่ใหญ่ประหยัดนี่อยู่เมืองนอกนี่เฮ็ดอีหยังน้อนี่ล่ะพี่น้องจ๋า
เดือน อันเดือนดาราเด้อค่ะ เดือนดาราประจำวัดพระวิหาร
เดือนดารา ประจำวัดพระวิหารเพิ่นนะ อันนี้แม่ขาว แม่ขาวคะทำ YouTube ให้ลูกหลานบ้านเราดูว่าพวกเราอยู่ในเมืองนอกฮานโนฟานี่เป็นหยังเฮ็ดหยังแน่มื้อนี้มาทำบุญทำกุศล เอาบุญเอากุศลนำกันเด้อ เอฟ ซี ค่ะ มาเอาบุญเอากุศลนำกันที่วัดฮานโนฟา
กินข้าวน้ำกันเด้อ
มา กินข้าวนำกันเด้อ คุณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ คุณแม่ตำตำบักฮุงแซ่บแซ่บอันนั้น
กินมาเอามาเอามาเอามา
นี่ค่ะตำบักฮุงอยู่วัดฮานโนฟาเมื่อนี้มาทำบุญทำกุศล ขอให้ได้บุญได้กุศลด้วยกันเด้อลัสซี่ค่ะสวัสดีค่ะลัสซี่คนศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
โฆษณากัน
โฆษณาให้กันค่ะเมื่อนี้พากันมาวัดมาเอาบุญเพื่อแผ่เพื่อพี่เพื่อน้องนำผู้ใดบ่ได้มากให้ได้บุญนำกันเด้อคันเขามาเบิ่ง ช่องนำโชค Channel ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อคิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สำเร็จผลทุกผู้ทุกคน พากันเวียนเทียนแล้วแล้วก็มาร่วมกันกินข้าวจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าช่วงนี้ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาแล้วแต่ว่าอั่น พี่น้องป้องปายเฮากะ พากันอั่น บ่กล้าบ่กล้าออกมาหลาย ออกมาส่ำนี้ล่ะปกติแล้วคันบ่มีโควิดนี่ เดินนี่บ่มีหม้อง นั่งบ่มีหม้องย่างเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะมาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำกันมีตำบักหุ่งคุณแม่เหมาเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ลักซี่เป็นลูกมือลักซี่ ลักซี่ก็ตำแซ่บคือกันค่ะ โรงทานค่ะ โรงทาน มีไก่ทอดมีตำบักหุ่งค่ะโรงทาน อันนี้ก็บักแอปเปิลวัดเด้อค่ะพี่น้อง บักบักแอปเปิลวัดกำลังสิเป็นหน่วยตะเปาะแตะแปะค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตชาวไทยในเยอรมัน มีแต่คนใจบุญใจกุศลเด้อพี่น้องค่ะ มีแต่คนใจบุญใจกุศล อันนั้นคือวิเชียร วิเชียรอุบลราชธานีค่ะ วิเชียรเพิ่นก็มาอยู่เมืองนอกดุนแล้วค่ะ มาอยู่ได้ยี่สิบปีไปวิเชียร
บอบอบอเด้อบอเด้อบอเด้อ
วิเชียรได้ยี่สิบปีแล้วค่ะ วิเชียร วิเชียรกับใจบุญใจกุศลมีบุญยามใดวิเชียรก็มาซอยเฮ็ดโรงทานให้
อีพิมพ์นั่นแซ่บเพราะว่า นี่บอก ว่าเขาว่าอีพิมพ์นี่เด้อเมื่อนั้นเด้อ
พี่น้องปองไปเฮาได้กินค่ะพี่น้องค่ะ
บักเคยลาวบักไม้
รถก็จอด
บักหนุ่มเสกอีพิมพ์นั้นเอาเลี้ยงสกันปลาพระเจ้าบอกแมงวันไม่ตอม
เต็ม อันนี้คือ
ยาทั้งนั้น
ภายนอกของวัดฮานงฟ้าค่ะ
พอสิบอกยาทั้งนั้นเลยปล่อยว่า
มื้อนี้เป็น
ปลาแดงนั่นแหละปลาไปแตะแตะไว้แมงวันบ่เขามาตอมเลยมันนะเขาว่าเอ้าก็ว่าเขาที่แหละธรรมดาปลาแดงมันคู่กับแมงวันเนาะนี่บอกมาตอมเลยแหม่เบิ้งแล้วอันนี้จังได้เบ้า
บุญ เข้าพรรษาค่ะ บุญเข้าพรรษา ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะคะเด้อ
ฮะ เอากระดีตัว
ขอให้
มันจะไม่ได้ฉีดยากันตาย
ทุกคนที่เข้ามาชมช่องน้ำโชค Channel มีแต่ความสุขความเจริญได้บุญได้กุศลนำกันเด้
เออเมื่อวานผมจะบอกอัน
อ ขอบคุณค่ะ
ปอกไข่อยู่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดนำโชค Channel นำเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
แมงวันหัวเขียวเต็มเลยเพราะว่าเมื่อเช้ามาอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ
อย่าให้แมงวันเด้อ เป็นคนสร้างแมงวันที่สุดนะอย่าให้